สวัสดีค่ะ ขอเสนอขั้นตอนการใช้เทียนถวายพระพรค่ะ อันดับแรกนะคะ ตัดส่วนล่างของขวดที่เหลือใช้ออก เพื่อเตรียมไว้เป็นที่ครอบกันลม แล้วนำแผ่นพลาสติกสำหรับรองน้ำตาเทียนมาประกอบเข้ากับด้ามจับ ต่อไปนำด้ามจับไปสวมต่อกับฐานที่มีเทียนปักอยู่ หลังจากนั้นนำขวดที่ตัดเตรียมไว้มาสวมครอบเทียน แค่นี้ก็ใช้ถวายพระพรได้แล้วค่ะ นอกจากจะใช้ถวายพระพรแล้วยังใช้เวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้ดีอีกด้วย เชิงเทียนนี้ไม่จำกัดเฉพาะการถวายพระพรหรือการเวียนเทียนเท่านั้นนะคะ แต่ยังเก็บสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่นไฟฟ้าดับหรือน้ำท่วมทำให้ไม่มีไฟฟ้าใช้ นอกจากนี้ยังสามารถถอดด้ามจับออกและวางในจุดที่ต้องการ หรือนำขวดน้ำมาต่อเพื่อเพิ่มระดับความสูงของแสงเทียนได้ด้วย และเมื่อเลิกใช้แล้วก็สอดเทียนเก็บไว้ในด้ามจับ ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บรักษา และสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไปค่ะ